せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เล่ห์รักตำหนักอ๋อง บทที่สี่สิบสาม แม้นางจะโวยวายแบบนั้น หมอก็ไม่สามารถทำตามที่นางต้องการได้ แขนที่ขาดไปแล้ว ต่อให้เย็บติดกัน ก็ยังไม่สามารถใช้การได้ กว่าที่แขนและองค์หญิงจะมาถึงมือพวกเขา ก็ผ่านไปนานหลายชั่วยาม รอยแผลจากดาบนั้นสาหัสมาก เส้นเลือดและเส้นเอ็นถูกทำลายหมดสิ้น นอกจากนี้การสูญเสียเลือดจำนวนมาก อาจทำให้เนื้อบางส่วนตาย ภายในไม่กี่วัน พวกเขาจะต้องเลาะเนื้อบางส่วนของแขนนางออก เพื่อไม่ให้มันลุกลาม ตอนที่หมอรักษาเสร็จ สติของนางก็แทบจะดับวูบอยู่แล้ว ความเจ็บปวดทั้งหมดทะลักออกมาอีกครั้ง ตอนที่เหลียนเฟิงเหลยปรากฏตัวในห้อง น้องสาวของเขาร้องไห้ออกมา นางจะทนมองแขนข้างหนึ่งหายไปได้อย่างไร ดวงตาสองข้างแดงก่ำ ความแค้นสุมอกจนแทบกระอักเลือด หมอบอกว่าเจ้าจะไม่เป็นอะไร รัชทายาทแคว้นเหลียนปลอบน้องสาวของเขา ท่านพี่ ข้าไม่มีแขนอีกแล้ว ข้ากลายเป็นคนพิการไปแล้ว นางร้องไห้ ท่านพี่ต้องแก้แค้นให้ข้า หูเสี่ยเหยียนมันตัดแขนของข้า ท่านจับมันมาให้ข้านะ ข้าจะเฉือนเนื้อของมัน จะตัดแขนตัดขาของมันออกทีละข้าง ส่วนอี้เหยียนซ่าน นางแพทย์สยานั่น ข้าจะผ่าท้องควักลูกของมันออกมา ให้พวกมันทรมาน เหมือนตกนรกร้อยครั้งพันครั้ง พักผ่อนเสียก่อน เรื่องอื่นข้าจะจัดการเอง เหลียนเฟิงชิงเหมือนเด็กน้อย นางร้องไห้สะอึกสะอื้น ในที่สุดก็หลับไปเพราะความอ่อนเพลีย เหลียนเฟิงเหลยก้าวออกจากห้อง สิ่งที่เขาสูญเสียมากที่สุดในวันนี้ก็คือเสียเกียรติ ตัดแขนองค์หญิง มิเท่ากับลบหลู่แคว้นเหลียนหรอกหรือ ทั้งยังชัยชนะเหนือหมากกระดานที่เขามั่นใจ ถึงแม้น้องสาวไม่พูด เขาก็ไม่คิดจะปล่อยพวกมันอยู่แล้ว วี่เหยียนซ่านนอนหลับไปหนึ่งวันเต็ม ตอนที่นางตื่นขึ้นมา ร่างกายกลับรู้สึกหนักอึ้ง ความทรงจำเกี่ยวกับร่างกายที่เจ็บปวดย้อนกลับเข้ามา ดวงตาที่เพิ่งลืมขึ้นตื่นตระหนก พยายามจะยกมือขึ้น แต่ก็พบว่ามันถูกบางอย่างทับเอาไว้ ความพยายามน้อยนิดปลุกคนที่นอนหลับให้ตื่นขึ้น ในที่สุดเจ้าก็ฟื้น น้ำเสียงหวานนุ่มนวลเอ่ยทัก พอสายตาปรับให้พร้อมรับกับแสงจ้าที่ลอดเข้ามาจากทางหน้าต่าง จึงพบว่าคนที่จับมือนางเอาไว้คือเฉียนลู่ฮาวา พระชายาของรัชทายาท ใบหน้าอันงดงามประดับด้วยรอยยิ้ม คนนอนป่วยอยากเอ่ยถาม ก็พบว่าลำคอตัวเองนั้นแห้งผาก แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือการยกมืออีกข้างที่หนักเหมือนถูกถ่วงด้วยลูกเหล็กขึ้นวางตรงหน้าท้อง มันยังคงนูนเด่น เมื่อลูบไล้ยังรู้สึกได้ถึงคนที่อยู่ข้างใน พวกเขาปลอดภัย เฉียนลู่ฮาวาเอ่ยปลอบ ฝาแฝดคู่นี้ทั้งดวงดีแล้วก็แข็งแรงมาก พวกเขาจะไม่เป็นอะไร เพียงแต่ตอนนี้ร่างกายของเจ้ายังต้องได้รับการดูแลอย่างระมัดระวัง ระหว่างที่เอ่ย นางก็ลุกขึ้นไปเทน้ำที่เย็นแล้วในกาใส่จอกขนาดเล็ก ประคองให้น้องสะใภ้ที่ยกศีรษะขึ้นได้เล็กน้อยดื่ม หลังจากหมดจอกที่สาม วีเหยียนซ่านก็ส่ายหน้า นางดื่มมาเกินพอแล้ว พี่สะใภ้จึงบอกให้นางรอสักครู่ ก่อนจะลุกออกไปบอกคนที่อยู่ด้านนอกให้ตามหมอทว่าคนที่เข้ามาในห้องก่อนหมอ คือร่างสูงโปร่งของชายที่นางเรียกเขาว่าพระสวามี เจ้าหย่งเจี้ยนมีขอบตาดำคล้ำ ดูเหมือนเขาจะอดนอนมาหลายวัน แต่กระนั้นใบหน้าก็ยังคงมีรอยยิ้มแห่งความดีใจ ขณะที่เตรียมตัวจะโถมเข้ากอดชายา เจ้าหย่งเจิ้งผู้เป็นพี่ชาย ก็ใช้แขนรั้งเขาเอาไว้ ชายหนุ่มพลันได้สติ เขาขยับเข้ามาทีละนิด นั่งลงข้างเตียง แล้วจูบที่หน้าผากของนาง เจ้าตื่นแล้ว เป็นอย่างไรบ้าง รู้สึกเจ็บปวดตรงไหนหรือไม่ หญิงสาวมองหน้าเขาครู่หนึ่งก่อนจะส่ายหน้า ครู่เดียวเท่านั้น พวกเขาไม่ทันได้สนทนาอะไรกันต่อ ชายในชุดหมอหลวงก็กรูกันเข้ามาด้านใน คนที่อยู่รอบเตียงจึงถอยฉากออกไป หมอหลวงเหล่านั้นตรวจร่างกายของนางซ้ำหลายต่อหลายครั้ง อีกทั้งยังมีคำถามจำนวนมาก จนพวกเขาแน่ใจว่าร่างกายของนางไม่มีอะไรผิดปกติ จึงยินยอมจากไปและเตรียมยาให้นาง เฉียนลู่ฮาวามองดูน้องพระสวามี ก้าวเข้าไปหาชายาด้วยความเข้าใจ นางจึงพาพระสวามีออกมาด้านนอก แล้วไปสั่งให้ห้องเครื่องทำอาหารอ่อนมาให้น้องสะใภ้ ตัวนางเองเข้าไปควบคุมทุกกระบวนการ เพื่อไม่ให้มีข้อผิดพลาด ในขณะเดียวกัน ข่าวการฟื้นของพระชายาก็กระจายไปทั่วค่ายทหาร น้ำหนักที่กดทับบ่าของทหารถูกคลายลง พวกเขาอาจไม่ต้องเผชิญหน้ากับการฝึกที่โหดเหี้ยมจากรองแม่ทัพ หรืออดทนมองบรรยากาศน่าขนลุกของอ๋องเจ็ดตลอดเวลา หลายคนอยากกราบไหว้ฟ้าดิน จุดธูปบูชาพระชายา ผู้เป็นราวกับพระโพธิสัตว์ลงมาโปรด ภายในห้องรักษา เจ้าหย่งเจี้ยนนั่งอยู่ข้างเตียง โดยกุมมือของชายาเอาไว้ คล้ายกับภาพที่ฉายซ้ำกับเหตุการณ์เมื่อคราวตำหนักเหนือ แต่ดูครั้งนี้จะร้ายแรงยิ่งกว่า มือที่กุมนั้นแน่นขึ้น ราวกับกลัวว่านางจะหายไป พวกเขาเพียงแค่จ้องมองกันอยู่เช่นนั้น เนิ่นนานจนกระทั่งวี่เหยียนซ่านเป็นฝ่ายเอ่ยปากพูด ด้วยน้ำเสียงอันแหบแห้ง เกิดอะไรขึ้นเพคะ พวกเราทุกคนปลอดภัย กองทัพหลวงมาช่วยไว้ได้ทันเวลา เหลียนเฟิงชิงเสียแขนข้างหนึ่ง แคว้นเหลียนเลยต้องล่าถอยกลับเข้าค่าย หลังจากนั้นข้าก็พาเจ้ากลับมา หมอบอกว่าเจ้ากับลูกปลอดภัยดี แค่ต้องพักรักษาตัวให้ดี ไม่อาจเคลื่อนไหวมากนัก ในช่วงเดือนถึงสองเดือนนี้ น้ำเสียงเขานุ่มนวลอ่อนโยน เช่นเดียวกับดวงตาที่ทอดมองมา หมอบอกว่าพวกเขาเป็นฝาแฝด เจ้ารู้อยู่ก่อนแล้วใช่หรือไม่ วีเหยียนซ่านพยักหน้า ก่อนหน้านี้ไม่นานเพคะ แต่ยังไม่ได้บอกกับใคร ถูกต้องแล้ว มือหนาลูบศีรษะของชายา หากแคว้นเหลียนรู้เรื่องนี้ เจ้าอาจเป็นอันตรายยิ่งกว่านี้ หญิงสาวมองหน้าพระสวามี ขบคิดอยู่สักพัก เขาเองก็คล้ายจะรู้ว่าชายาต้องการถามอะไร แต่รอให้นางเป็นฝ่ายเอ่ยปากพูด เรื่องเหล่ากุ้ย ชายหนุ่มพยักหน้า เป็นข้ามาโดยตลอด เจ้าโกรธหรือไม่ หากโกรธข้าจะยอมให้ทุบตี แต่อย่าโกรธมากเกินไป มันจะไม่ดีต่อร่างกาย ถ้อยคำอ่อนแรงคล้ายยอมจำนน ฉับพลันใบหน้าของพระชายากลับแสดงความตื่นตะลึง ราวกับนางกำลังมองคนโง่คนหนึ่ง ทำไมต้องตี ก็ไม่ใช่หม่อมฉันไม่รู้เรื่อง เจ้าหยงเจี้ยนเดิมทีหลับตา เตรียมรับการโจมตีจากนาง ทว่าคำพูดที่ได้ยินจากปากชายา กลับทำให้เขาตื่นตะลึงโดยสมบูรณ์ ไม่ว่ามองทางไหนก็ไม่อาจรู้ได้ ทำไมนางจึงกล่าวเช่นนั้น เจ้ารู้ว่าข้าคือเหล่ากุ้ยอยู่ก่อนแล้ว หญิงสาวพยักหน้า แค่พอเดาได้เพคะ เดิมทีคิดว่าอย่างไรพระองค์ก็คงมีหน้าที่สำคัญในกองทัพ อาจทำงานใกล้ชิดกับเหล่ากุ้ย แต่ตอนที่ถูกจับตัวมา หม่อมฉันก็เริ่มคิดว่าพระองค์สำคัญยิ่งกว่านั้น นึกนึกดูแล้ว พระองค์มีพระบิดาเป็นฮ่องเต้ที่ดี มีพี่ชายเป็นรัชทายาทที่เก่งกาจ ตัวเองจะกลายเป็นคนเหลวไหลได้อย่างไร บางทีที่เหลียนเฟิงเหลยรู้ว่าพระองค์คือเหล่ากุ้ย ก็น่าจะเริ่มต้นจากความคิดแบบเดียวกัน ดังนั้นเจ้าไม่โกรธสามีใช่หรือไม่ ก็อยากจะโกรธเพคะ สีหน้านั้นค่อนข้างบอกชัดว่านางหงุดหงิด ไม่พอใจ ทว่าต่อมาก็ถอนหายใจ แต่บังเอิญหม่อมฉันเกิดจำได้ขึ้นมา ว่าก่อนสงคราม พระองค์รับสั่งไว้ว่า ตอนกลับมาจะบอกทุกอย่างแก่หม่อมฉัน หม่อมฉันก็แค่รู้ความจริงเร็วกว่าที่ควรนิดหน่อย คนฟังหัวเราะอย่างอารมณ์ดี ไม่กล้าบอกชายาว่าตลอดมานี้เขากระวนกระวายแค่ไหน กลัวจับใจว่าหากชายาตื่นขึ้นมา ความจริงที่ว่าเขาคือเหล่ากุ้ย คนที่นางชื่นชมมาโดยตลอด จะโกรธมากสักแค่ไหน แต่เขารู้ดีว่าตัวเองผิดที่ไม่ได้บอก อยากโกรธก็โกรธไปเขาไม่ว่า กลัวแต่ว่าความโกรธจะทำร้ายสุขภาพตัวนางกับลูกทั้งสอง ตอนนี้นอกจากชายาจะไม่โกรธ ยังเข้าใจเป็นอย่างดี เขาย่อมรู้สึกเหมือนสวรรค์ประทานพร แล้วเหล่ากุ้ยที่ปรากฏตัวคนนั้นล่ะเพคะ อ๋อ เขาเป็นบุตรชายขุนนางขั้นสามคนหนึ่ง เป็นหนึ่งในตัวขี้เกียจของสำนักศึกษาหลวง การเรียนปานกลาง เขาสอบได้คะแนนดี แต่วิชาปฏิบัติเกียจคร้านไม่สนใจ วันหนึ่งข้าลองทดสอบด้วยข้อสอบเกี่ยวกับกลยุทธ์พิสดาร ทั้งสำนักศึกษาหลวง มีเขาคนเดียวที่ตอบคำถามข้าได้ สุดท้ายสืบพื้นหลังครอบครัว พบบิดาเป็นขุนนางสุจริต อีกทั้งเขาเป็นบุตรชายคนที่สาม ไม่โดดเด่นมากนักในครอบครัว มีอุปนิสัยเรื่อยเปื่อยไปบ้าง แต่ความรับผิดชอบดี ข้าก็เลยรับเขาเป็นศิษย์ ในเมื่อนางรู้เรื่องอยู่แล้ว เขาก็ไม่คิดปิดบังอีกต่อไป วันข้างหน้าคงไม่กล้ามีอะไรปิดบังอีก มองดูตอนนี้ ใบหน้าของชายายังซีดเซียว ท่าทางอ่อนแอ ผ่ายผอมลงไปมาก คิดดูแล้วตอนนั้นเขาอุ้มนางลงจากรถม้าได้ นางต้องผอมลงขนาดไหน แม้ยามนี้นางจะดูงดงาม แต่เขาปรารถนาให้นางอ้วนขึ้น แข็งแรงขึ้นมากกว่า ตอนนั้นประตูก็เปิดออก เฉียนลู่ฮวาเข้ามาพร้อมโจ๊กหอมกรุ่น ช้อนที่ใช้ ถ้วยชามทุกอย่างสั่งทำขึ้นจากเงิน พวกเขาสั่งหมอหลวงขนมาจากวังหลวง รูปลักษณ์ไม่งดงามแต่มีคุณประโยชน์ เจ้าหย่งเจี้ยนรับโจ๊กมา ลักษณะไม่ใช่โจ๊กข้น แต่มีเนื้อเหลว ปริมาณน้ำมากกว่าปกติ วีเหยียนซ่านคุ้นเคยดี เพราะตอนป่วยคราวก่อน หลังจากหลับไปหลายวัน กระเพาะของนางยังไม่แข็งแรง ต้องเริ่มจากของอ่อน หลับไปหลายวัน ตื่นขึ้นมาเจ้าคงหิวแล้ว กินสักหน่อย หลับไปหลายวันเชียวหรือ คนเพิ่งตื่นยังไม่รู้เรื่อง แต่ก็คิดไว้ก่อนว่านางคงไม่ฟื้นภายในหนึ่งวัน ไม่อย่างนั้นทำไมร่างกายยังอ่อนแอ และคอแห้งขนาดนี้ พรุ่งนี้ก็ครบสี่วันแล้ว ตลอดมาเจ้าหลับอยู่ พวกเราทำได้แค่ป้อนน้ำแกงกับน้ำ เขาอธิบายพลางเป่าโจ๊กในช้อนให้คลายความร้อน กลิ่นหอมกระจายไปทั่วเมื่อมันเข้าใกล้ ชิมหนึ่งคำ คนที่ชอบกินมากกว่าใครย่อมรู้ดี องค์ประกอบในนี้มีทั้งข้าวและสมุนไพร และที่เด่นที่สุดคือโสม คิดดูแล้วคนอื่นรู้ว่านางได้กินกระทั่งโจ๊กที่ทำมาจากโสมราคาแพง คงรู้สึกเสียเปล่า แต่วี่เหยียนซ่านไม่เรื่องมาก นางหิวจริงๆ พวกเขาใช้เวลาไม่นานนัก วี่เหยียนซ่านยังกินได้ไม่มาก หมอหลวงกล่าวว่าให้นางกินเท่าที่กินไหว แล้วแบ่งมื้ออาหารเป็นมื้อย่อยๆหลายๆมื้อ ทุกสองชั่วยาม ให้กินน้ำแกงหรือโจ๊กเหลวหนึ่งถ้วยขนาดเล็กก็ยังดี เมื่อกินแล้วก็ต้องดื่มยาบำรุงที่จัดเอาไว้ตามเข้าไป กระเพาะของวี่เหยียนซ่านจึงไม่ว่างเปล่า หลังจากดื่มยาเข้าไปถ้วยหนึ่ง นางก็นอนลงพักผ่อน เจ้าหยงเจี้ยนเตรียมจะจากไป เพื่อให้ชายาของเขาได้พักผ่อน แต่หญิงสาวกลับเรียกเขาเอาไว้ มีสองเรื่องที่หม่อมฉันต้องรีบบอกท่าน ได้ ข้าจะฟัง เขาเดินกลับเข้ามานั่งลงอีกครั้ง วี่เหยียนซ่านบอกพระสวามีโดยไม่ลังเล คนที่จับตัวหม่อมฉันมาคือเหลียนเฟิงชิง นางปลอมตัวเป็นสาวใช้ของวี่ซืออิง เราเคยพบนางมาแล้วครั้งหนึ่งในงานเลี้ยงของอ๋องห้า ดังนั้นหม่อมฉันมั่นใจว่าวี่ซืออิงคือไส้ศึก นางเป็นคนจับตัวหม่อมฉันเอาไว้ให้เหลียนเฟิงชิง ดวงตาของเจ้าหยงเจี้ยนส่องประกายจ้า ข้าจะส่งจดหมายกลับไป เจ้ารู้ใช่หรือไม่ว่าโทษของนางรุนแรงมาก หญิงสาวหลับตาแล้วพยักหน้า ตลอดเวลาหม่อมฉันรู้ว่านางไม่ชอบหม่อมฉัน กระทั่งนางเคยพยายามยั่วยวนพระองค์ แต่เพราะมองว่าเป็นเพียงเรื่องปกติของสตรีจึงเมินได้ เวลานี้นางกำลังล้ำเส้น ที่เกลียดหม่อมฉันก็เกลียดไป แต่ทำร้ายเด็กสองคนนี้ไม่อาจให้อภัย รวมถึงเรื่องที่นางร่วมมือกับศัตรู ยิ่งไม่สามารถให้อภัยได้ บางทีคนที่ช่วยนางติดต่อกับแคว้นเหลียน คงเป็นอี้ซือหวง เขาเป็นหน่วยลาดตระเวน ที่จริงหากเขาจะติดต่อใครข้างนอก ก็คงเป็นเรื่องง่าย ไม่ต้องห่วง ข้าจะต้องจัดการพวกเขาแน่นอน อีกเรื่อง พระองค์หากระดาษมาจดไว้จะดีกว่า เจ้าหย่งเจี้ยนไม่ได้เอ่ยถามว่าทำไม เขารู้ว่านางมีเหตุผลเสมอ จึงออกไปด้านนอก เรียกให้คนนำกระดาษและแท่นฝนหมึกเข้ามาด้านใน หลังจากที่เขาฝนหมึกเรียบร้อย วี่เหยียนซ่านก็เริ่มกล่าวถึงบางอย่าง ซึ่งไม่ได้เป็นประโยคต่อเนื่องกัน แต่เป็นรายชื่อของตำราที่เจ้าหย่งเจี้ยนรู้จัก ตำรากลยุทธ์สงคราม เล่มนี้เขาเพิ่งเปิดอ่าน ตอนที่หม่อมฉันเข้าไปพบ ดูเหมือนจะถูกคั่นไว้ที่หน้ากลาง หากจำไม่ผิด คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลยุทธ์การรบทางน้ำ ถ้าอย่างไรพวกพระองค์ระวังทางน้ำไว้หน่อยก็ดี เมื่อพูดจบ นางก็มีอาการเหนื่อยหอบเล็กน้อย รู้สึกว่าสูญเสียพลังงานจำนวนมาก แต่เมื่อเห็นว่าพระสวามียังคงไม่เข้าใจ แม้ว่าเขาจะจดทุกอย่างลงในกระดาษอย่างว่าง่าย หญิงสาวก็หัวเราะเล็กน้อยก่อนจะอธิบาย ทั้งหมดคือตำราที่ข้าเห็นในห้องของเหลียนเฟิงเหลย เขาขังเจ้าไว้ในห้องทำงานของตัวเองหรืออย่างไร ใครจะกล้าขังศัตรูในห้องทำงาน หม่อมฉันแค่พบเขาครู่เดียวเท่านั้น แต่ไหนๆก็ถูกจับตัวมาทั้งที หม่อมฉันก็ควรกอบโกยอะไรกลับมาฝากพระองค์บ้าง นี่มัน ชื่นชมสวรรค์เถอะที่ประทานชายาความจำดีที่สุดคนนี้มาให้พระองค์ หลังจากนั้นเจ้าหย่งเจี้ยนก็ออกมาจากห้อง เขาไปหารัชทายาทแล้วเรียกพบวี่เหยียนหานในทันที ข้อความส่วนแรกของวี่เหยียนซ่านทำให้รองแม่ทัพวี่ถึงกับพูดไม่ออก อย่างไรอีกฝ่ายก็เป็นน้องสาวที่เห็นกันมาตั้งแต่เกิด นึกไม่ถึงว่าสุดท้ายความริษยา ความโลภจะปิดบังดวงตาอีกฝ่ายให้คิดร้ายได้ถึงขนาดนี้ ส่วนเรื่องวี่ซือหวงนั้น เขารับปากว่าจะจับตามองอีกฝ่ายในทันที นอกจากนี้ ในหัวข้อที่สอง เจ้าหย่งเจี้ยนได้ยื่นแผ่นกระดาษที่เต็มไปด้วยรายชื่อตำราให้ รัชทายาทประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างมาก เขาไม่ได้คาดหวังว่าวี่เหยียนซ่านจะเก็บเกี่ยวของฝากที่ดีเช่นนี้กลับมาได้ ตำรากลยุทธ์มีมากมาย ดังนั้นการรู้ชื่อตำรา เขาก็สามารถคาดเดาสิ่งที่เหลียนเฟิงเหลยคิดได้ง่ายกว่าเดิม นางจำได้กระทั่งหน้าที่คั่นเอาไว้ อีกทั้งเจ้าหย่งเจี้ยนยังยืนยันว่านางเห็นพวกมันเพียงแค่ครู่เดียว ในขณะเดียวกันวี่เหยียนหานกลับไม่ได้ประหลาดใจมากนัก พอเห็นรัชทายาทกับเจ้าหย่งเจี้ยนมองเขาเหมือนต้องการคำตอบ รองแม่ทัพหนุ่มก็หัวเราะแห้งๆ ดูเหมือนไม่อาจปกปิดได้อีกต่อไปแล้ว อีกทั้งน้องสาวของเขาก็เจตนาให้พวกเขารู้ด้วยตัวเอง ถึงบอกไปก็คงไม่เป็นอะไร น้องสาวของกระหม่อมมีความสามารถพิเศษก็คือความทรงจำ ขอแค่นางได้เห็น หรืออ่านผ่านเพียงแค่ครั้งเดียว ก็จะจดจำได้แม่นยำไม่มีวันลืม หนังสือทุกเล่ม ตำราทุกอย่างในจวนสกุลอี้ นางล้วนอ่านจนหมดสิ้น เปรียบไปแล้วก็เหมือนหอตำราเคลื่อนที่ อยู่ๆเจ้าหยงเจี้ยนก็รู้สึกพูดอะไรไม่ออกไปชั่วขณะ แต่เมื่อคิดถึงเรื่องที่นางทำมาตลอดก็พอจะเข้าใจ เมืองหลวงตกอยู่ภายใต้บรรยากาศกดดันมาเกือบครึ่งเดือน ตั้งแต่อี้เหยียนซ่านหายตัวไป หลายวันก่อนเจ้าหยงเจิ้งร้องขอให้เฉียนลู่ฮาวาพร้อมกับหมอหลวงเดินทางไปยังค่ายทหาร ดูเหมือนเรื่องที่หวาดกลัวจะเป็นความจริง พวกเขาต่างก็รอคอยข่าวจากชายแดนมาตลอด จนวันนี้วังหลวงก็ได้รับจดหมายด่วนจากรัชทายาท แต่เนื่องจากนกพิราบสื่อสารถูกจำกัดความยาวของจดหมายที่ต้องการส่ง ข้อความภายในกระดาษจึงมีเพียงสองประโยค แม้มีเพียงสองประโยค ก็ยังทำให้ความกังวลตลอดหลายวันผ่อนคลายลงไป อี้เหยียนซ่านปลอดภัย อี้ซืออิงไส้ศึก ข่าวเรื่องที่พระชายาอ๋องเจ็ดปลอดภัย ทำให้คนทั้งวังหลวงและวังหนงอู้ผ่อนคลายลงมาก พวกเขาสวดภาวนาทุกวันให้พระชายาและทารกในครรภ์ปลอดภัย จากนั้นฮ่องเต้ยังมีรับสั่งให้เสนาบดีอี้เหยียนหยางเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ ฝ่าบาท หรือจะมีความคืบหน้าเรื่องพระชายา เสนาบดีอี้แก่ลงหลายปี ในช่วงครึ่งเดือนที่ผ่านมา ใบหน้าของเขาทรุดโทรม แม้ยามฮ่องเต้ทอดพระเนตรยังนึกสงสาร ใช่แล้ว เพิ่งมีจดหมายจากชายแดนส่งมา บอกว่าอี้เหยียนซ่านปลอดภัยดี แต่พระองค์ไม่ได้มีเวลาให้เสนาบดีตงฉินผู้นี้ดีใจได้นานนัก นอกจากนี้ยังมีข้อความที่กล่าวว่าอี้ซืออิงเป็นไส้ศึกอยู่ด้วย คนฟังที่มีรอยยิ้มระบายเต็มใบหน้ากลับเคร่งเครียด ไม่อาจเชื่อหูตัวเอง แต่เขารู้ดีว่าฮ่องเต้ไม่รับสั่งอะไรไร้สาระ ดูเหมือนทางชายแดนจะสืบเรื่องราวบางอย่างได้ คิดถึงชายแดนเวลานี้ก็มีบุตรชายคนโตอยู่ด้วย เรื่องนี้เขาจึงไม่อาจพูดอะไรได้เลย ที่ส่งจดหมายมาเช่นนี้ ก็คงเพื่อให้จับตาดูบุตรสาวของเจ้าคนนี้เอาไว้ หลังจากนี้คงจะมีม้าเร็ว เดินทางมาถึง พร้อมกับรายละเอียดส่วนอื่น อย่าเพิ่งคิดกังวลไปไกล กระหม่อมจะจับตาดูนางเองพะยะค่ะ เมื่อออกจากวังหลวง วี่เหยียนหยางไม่ได้ตรงกลับจวนสกุลวี่ในทันที เขาแวะไปที่วังหนงอู้ ในยามนี้มีพ่อบ้านเป็นคนดูแล องครักษ์บางคนที่รอดจากเหตุการณ์ลักพาตัว ยังคงรักษาตัวอยู่ที่นี่ เช่นเดียวกับหยูหนิงที่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง นางสลบไปนานถึงสิบวัน กระดูกหัก อวัยวะภายในบอบช้ำ หลังจากฟื้นขึ้นมาสองสามวันก่อน ก็ยังมีอาการมึนงง แม้วังหนงอู้วันนี้จะไร้ผู้ควบคุม แต่พ่อบ้านก็ทำหน้าที่ได้ดี เมื่อเขาเห็นว่าผู้มาเยือนคือบิดาของพระชายา ที่เคยแวะเวียนมาเยี่ยมหยูหนิง ก็ยินยอมให้อีกฝ่ายเข้าไป
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ